ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่โนบิตะนะครับ จาก YouTube เอ็น บี Review Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับ อุณหภูมิ สิบแปด องศาเซลเซียสที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็บอกเลยว่า หนาวนะ หนาวมากๆเลย นะครับ ก็วันนี้จะพามา
ไหนอ่ะบิ๊กปังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โนบิตะไม่ได้จุดเดี๋ยวนะ คือ อากาศวันนี้เนี่ย พี่บอกเลยว่าโคตรหนาวเลยนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ห้าทุ่มเลย <laughs> แบตโทรศัพท์ยังไม่หมดง่ายมั้ง นะครับ โอ้โห ตัวนี้พาออกมาเล่นข้างนอกครับ พามาเล่นข้างนอกกับ น้องนะครับ ก็ อยากจุดพลุเล่นแต่ก็ไม่มีพลุนะต้องมาจุดบั้งประทัดธรรมดา ก็คือวิทย์ฟังเนี่ย นะ ตอนนี้ลมเย็นมากนะครับ จุดติดตามไม่รู้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะติดไหมนะ พวกพี่เขาไปไหนอะฟ้าใส ไม่รู้ดิ เราก็จุดของเราไป <laughs> เดี๋ยวพี่โนบิตะขอจุดก่อนแล้วกันนะ มา มา มาจุดกัน ก็วันที่แปดมกราคมเนี่ย ที่มีกำหนดการไป อำเภอศรีราชาอยู่นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจุดก่อนนะครับ อ่ะ ตอนนี้จุดแล้วนะครับ ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว <laughs> ทำไมมันแตกคนละทาง อ่ะเดี๋ยวจุด
ใจเลย
เดี๋ยวจุดอันนี้ก่อน จุดดอกไม้ไฟก่อน
หยุด
มา เดี๋ยวน่าจะเรียงเป็นตัวหนังสือ เนี่ย กลายเป็นอันนี้ซะงั้น <laughs> น่าจะเป็นตัวหนังสือ สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องถืออันนี้ก่อนหนู อ่ะ คราวนี้เราจะมาจุดดอกไม้ไฟกัน
ฮะ
มา
ฮะ
มา เดี๋ยวพี่ พี่โนบิตะจะจุดดอกไม้เพลิงก่อนนะครับ วันนี้ เขาดาวแล้วนะครับ โอ้โห อากาศ สิบแปด องศา คิดดูดิ ซูเนโอะมันแค่ไหน
อุ้ย ไฟแช็กมันไม่ติดเลยเฮียเฮ้ยชาร์จแก๊สเหลือทำไมไฟแช็กไม่ติดวะ ไอชิ้นไปภายนอกใช่ไหม
ใช่ โนบิตะไปแล้วไม่กลับ ไม่ไปแล้ว เสียง
โควิด
ใช่
เอาพี่ไฟแช็กแม่งลมแรงเกินไอสัตว์ ที่หน้าหีเดี๋ยวกูมา
น้องด่าไฟแช็กต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆ เพลิงจะติดไหมเนี่ย ต้องรอก่อนนะ คืนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ เพื่อนๆเอ๋ย
มันไม่
ระวังไฟระเบิดโทรศัพท์ละกัน
เป่า วันนั้นว่าอยากดูวิ่งอย่าวิ่งมา อยู่ตรงนั้นแหละสมหน้าวิ่งไปไม่ต้องวิ่งกลับหรอก วิ่งไปวิ่งมา
ฟ้าใสพี่ฟ้า
อย่าวิ่งมาไง พวกมันมาอยู่มั้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย บุ๋ง
ต้องพยายามหน่อย เพราะว่า
เสียงนี่เหรอ
มันติดยากมากเลยนะครับ พี่ต้องพยายามหน่อยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวติดเดี๋ยวถ่ายอีกทีนึง อ่ะถ่ายถ่ายเลยตอนนี้ติดแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อ
ตอนนี้ติดแล้วนะครับ ไฟติดแล้วเรียบร้อย
ต่อต่อต่อเฮ้ยต่อต่อต่อ
อ่ะตอนนี้ติดเรียบร้อยแล้วมาเคาน์ดาวน์
ตัดไปต่อไปต่อ
มาเคาน์ดาวน์กันแบบง่ายๆ สไตล์ เอ็น บี Review Channel
สไตล์สไตล์โซลี่
อ่านี่
โอ้ยเหี้ยหัก เฮ้ยสัตว์ไปไหม
เคาน์ดาวน์แบบบ้านๆละกัน
เฮ้ยเหี้ย
วันนี้ซูเนโอะก็จุดของเขาเหมือนกัน <laughs> ฟ้าใสเอามาต่อดิมันก่อนมันดับเร็วๆ
สัตว์แม่งไฟไหม้แน่ไอ้เหี้ย วัดไหนลงเขามาเล่น
ไป
อุ้ยยังมากัดไอ้สัตว์
กลับไป
นี่ไปต่อตรง
คือไว้
ที่เร็วๆก่อนมันดับอ่ะ
อืม เราเอง
อ่ะต้องระวังนะ
กลัว นึกว่ามันระเบิดใส่หน้าหนู
มันไม่ระเบิดนะมัน ฉาๆเฉยๆอ่ะเฮ้ย
ไฟดับไปเลย
เฮ้ยต้องรีบต่อ
อ้าวเอาดึงออก
มีสองพวงเลยมันเผาหญ้าแล
อ้าว
อุ้ย้
ว
<laughs> เผาหญ้าแล้ว
เอ้ยเอาชิบหายเลยสัตว์
มด
เอานี้ไม่ทันเอาออกมาไม่ทันมันจะดับแล้ว เอาต้องรีบออกซะแล้ว
เอานี่ด้วย
ดึงออกให้หน่อยดึงออกให้หน่อย
วันนี้แบบจัดหนักเลยอ่ะจัดเยอะๆเลยครับตอนนี้
ได้แล้ว เอามาจะมาจัดเยอะๆอะไรเอ้ยอย่าพึ่ง
นี่เอาอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
เดี๋ยวจะดับแล้วมันจะดับ
ว้าย
โอ้โหอันนี้แบบ ไม่แกะนะเนี่ยพี่โนบิตะไม่แกะ
เฮ้ยทำมันจะดับมันจะหมดเร็ว
โอ้สวยอ่ะ
<laughs> ที่เอามาจอ
นี่เอาปักตรงนี้ นี่
โอ้โหวันนี้มาเข้าดาวกันนอกบ้าน <laughs> จุดจุดดอกไม้ไฟกัน
ไปอันนี้ได้ นี่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ไปเอาดอก วู้ฮู้
เนี่ย
วู้
จี้มดจี้มดไปด้วยเลย
เฮ้ยขอไปตั้งดิ
นี่ไงปักเลยตรงนี้ มาเดินหนูถือ
เฮ้ยเกี่ยวควันเยอะเกิน
โอวีโด มาเดินหนูถือหน่อย
โอ้โห
เอาอีกไหมล่ะเหลืออยู่อันสุดท้ายเนี่ยอันนี้ไอ้ไอ้ตาเขาเหลืออยู่
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
หนูจะเหลืออยู่สี่อันใครจะเอาเนี่ย
โนบิตะถ่ายให้ คนอื่นดูด้วยก่อน
ไอ้ ไอ้ตาหนูจะถือ
อ้าว
เฮ้ยดับด้วยว่ะ
ดับซะแล้วอะสิ
อ่าอันเหรอเนี่ย
นี่มันกูไม่กล้าจุด
อ่ะตอนนี้มืดเลย
เฮ้ยนี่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 
หนีเร็วทุกคน
เย้
<laughs> โอ้โห
มันมาแจกอะไรตอนนี้
ปักไม่ทัน
อ่า
โอ้ยตอนนี้สิบแปดองศาเซลเซียสเย็นมากๆ ต้องเปลี่ยนสถานที่ครับพี่น้องเอ๋ย
ระวังมันระเบิดใส่รถตรงนี้ไง
เอา ถ้าใช้เอาอันนั้นมาที่ไฟเย็น
อ่ะโอเค
ตรงนี้ไงมัน
เดี๋ยวต้องรออีกประมาณห้าทุ่มกว่าๆเดี๋ยวมาถ่ายอีกทีนึงแล้วกันนะครับ